เอาละครับก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยเลยนะครับ วันนี้เรามาเล่นเกมอื่นฮะไม่ใช่เกม monster แล้วนะ ที่เปลี่ยนเล่นเกมมอนฮันแล้วนะมาเล่น สามก๊ง <laughs> สามก๊กแทนนะฮะสามก๊ง เรามาเล่น ด่านนี้กันนะ easy
While making
easy วะไม่ได้เก่งขนาดนั้นไม่ฟังนะ โอเค ไม่ดูฉากครับ
So, Sun Ce has already made his move. What of Sun Quan?
จากที่ดูก็กระตุกใช้ได้นะฮะ ฮึบฮึบฮึบ ฮึบ ฮะแป๊บนึงกดอะไรคุกกดเลยอิชอิชอิช
He's chasing after his brother. I think he figures he's gone too early.
แป๊บนึงนะ แป๊บนึงอึบอึบอึบ นี่อ๋อแป๊บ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  นี่เล่นท่าเลยครับทิสก้าทยอก น็อก
Give him all the aid he needs.
อ๋อ
Sun Ce must not escape.
ฮึบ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  ฮึบฮึบ อับจะ เย็ดมันสัก อิชยา โอเค ไปกันเลยฮะบุกเลยเราไม่รอนะฮะถ้าเราจัดการบอสได้แล้วเราก็ควรจะหนีนะ ไม่ควรจะรอ ดีดาตัดริบบิ้นนะฮะ แป๊บนึงแป๊บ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  ไม่มีบอสแล้วเนาะแป๊บแป๊บแป๊บ รอทำมะเขืออะไร
My lord, make for the garrison. Leave this to me.
เราจะไม่ได้เป็นโคพี ไม่รู้อ่านไงโจเขาเรียกถ้าไทยไทยก็โจพีนะโจพี
Thanks. Just make sure you stay alive.
ที่กูอ่านเยอะโคพี <laughs> โอเค วิ่งไปเลย ไม่ได้ต้องเรียกเปกัสซัสของเรามา เปกัสซัส ฉันเลือกไหม วิ่งงอ
I won't lose a second time.
นี่โหสัตว์ ป๊อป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  ไปต่อดีกว่า
Why do they even bother?
Why the be in the bar ใช่ไหม จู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  เขียบเอ๊ะแป๊บนึง แป๊บนึง
That's what we've been waiting to see.
เอาคัมภีร์กันนะ ครับ โอเคไปวิ่ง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  จบมีบอสอยู่ข้างหน้าครับดูบน แผนที่ฮะ
I won't be denied next time.
จะ มีวงใหญ่ๆฮะ นี่ฮะบอสที่เราตามหา แล้วก็กระโดดแล้วเดี๋ยวแม่งเตะลงออกแล้วอิชอิช บอสลูกน้องแค่ลูกเอา
Bring it on!
เอ๊บเออ กูโดนแล้วไม่อยู่แล้ว no จิสโก้ทยอก ทุบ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 
Why do they even bother?
เงือบแดกอะดิ โอ้อะ กูเงือบกว่าอะไรเลยอึดอึดจุ๊บปุ๊บ
A splendid show of force.
กดแล้ววะ มา ไปดีกว่านักรออยู่ อินซีเหิน ปบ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 
Damn!
ปบ
I hate backing out!
ดิฮีแบ็กกินเอา มันอะไรมึง เหลืองๆคือพวกเราอะนั่นมัน หัวหน้าเครือข่ายก้อน แม่งบุกไปเล
Why do they even bother?
ยล้ม หายแล้ว จิสโก้ กินตัวทยอกเลยตุ๊บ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  หัวหน้า เงือบแดกเลย
That's what we've been waiting to see.
ครับ เป็นกูกูเงือบอะไรอยู่ดีลอยได้เฉยเลย เอ๊บพอ
Damn! I hate backing out!
นี่ เล่นท่าอึ๊บจุ๊บจุ๊บ ไม่ได้ต้องเล่นดาบคู่อะ จุ๊บยึดอ้าวไม่ใช่อะอึ๊บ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  ตุ้ม
Why do they even bother?
แร่แร่แร่ นี่มันรองเท้าศักดิ์สิทธิ์วิ่ง ตอนนี้เราได้รองเท้านักบอลมาแล้วครับ
A splendid show of force.
เราก็ จะวิ่งไปบูเลยนะครับรองเท้านักบอลเย้ ได้ครับ เดี๋ยวเราเจอเจสสิก้าต่อไปฮะ กูตีเหรอ หัวหน้าบอกกูยืนขึ้นเลย เนี่ยดาบคู่ก็เท่ ถ้าตั้งหลายรอบแม่งกว่าจะโดนไปเลย พี่น้องผมมาช่วยแล้ว อ้าวไม่โดนบอสเฉยนะเราจะมาเก็บบอสเมียตัวนะ เอากดปุ่มผิด เอากูเล่นท่าตั้งนาน
Bring it on!
จับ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  เป็นการเก็บบอสที่รวดเร็วนะอึ๊บอึ๊บอึ๊บ บอสตีตุ่มตุ่มยาว เล่นแล้วบ้านะเกมนี้ แม่งสะใจสะจับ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 
Why do they even bother?
บาร์เตอร์พี่ชายอะไรนักหนาวะ กูยังแปลไม่ได้เลย ฟังลูกเมียกัน ด้วย
Why do they even bother?
กูรับฟักแต่เมียว้าวเจ้า อ้าวไม่ตายละ ปี๊บ
Why do they even bother?
มีตั้ง 3ตัวแต่ผมไม่เล่นสักตัวเลย อึ๊บอึ๊บอึ๊บ โอ้ท่าไม่เบเลยฮะ นี่เนี่ย โค ผีโหดสุดครับ
For the people of Wu, I must restrain my brother before he does any more damage.
นี่ ตอนแห่งตด ตุ่ม ตุ่ม ตุ่ม
I do not understand him.
ด้วยตดทั้งหมด ที่มี
Everyone else is enduring this difficulty stoically, and yet he rushes off.
ปุ่ม โอเคครับพอครับเรามาเจอกันใหม่ฮะเจอเกมใหม่ฮะสามก๊กนะสามก๊กนะโอเค เจอกัน part หน้าสวัสดีครับ บ๊ายบาย เอกสุดอี
I am only human. I am only human.